สวัสดีครับ ผมต่อสระแก้วนะครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆชาว YouTube นะครับ สวัสดีทุกคนครับที่เข้ามารับชมช่องต่อสระแก้วนะครับ พี่น้องเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะครับ ให้ต่อสระแก้วด้วยนะครับ ถ้ากดติดตามแล้วก็ขอขอบพระคุณครับ ขอบพระคุณมากนะครับผมที่กดติดตามนะครับ วันนี้ผมจะพามาดูนี่กรุงเทพนะครับผม กรุงเทพเนี่ยตอนนี้เป็นเมืองร้างไปแล้วครับ อันนี้ผมอยู่แถวๆสุขุมวิทนะครับ ย่านใจกลางเมืองเลยนะครับ ไม่มีผู้คนนะครับ ผู้คนน้อยมากครับผมไม่มี ปกติเนี่ย ผู้คนเนี่ยจะเยอะมากครับผม สถานการณ์ปกติเนี่ยโอ้โห ผู้คนนี่เพ่นพ่าน คนเที่ยวฝรั่งมังค่าต่างชาติก็เยอะ แต่ตอนนี้ไม่มีครับ กลายเป็นเมืองร้างไปแล้วครับ กรุงเทพเป็นเมืองร้างไปเลยครับผม นี่ครับ นี่ขนาดแบบโอ้โห ใจกลางเมืองนะ น่าใจหายจริงๆครับ ไม่มีคนครับผม โอ้โหนี่สกายวอล์คครับ ไม่มีคนเดินแล้วครับ นี่แล้วจะทำมาหากินกันยังไงครับ เงียบขนาดนี้ครับ นี่ สุขุมวิทนะครับนี่สุขุมวิทไม่มีคนเลยครับ เงียบมากครับผม รถก็ไม่มีไม่ค่อยมีครับ โอ้ ผมมาอยู่กรุงเทพนะครับ20 ปีนะครับ เพิ่งจะเคยเจอสถานการณ์แบบนี้นะครับ ไม่เคยเจอนะครับ ครับผู้คนไปไหนหมดครับ เกิดมาเพิ่งเคยเห็นนะครับ20 ปีแล้วครับ ที่มาอยู่กรุงเทพนะครับ เงียบ นี่ครับ ดูเอาครับพี่น้องครับบรรยากาศครับผม บรรยากาศสุขุมวิทนะครับ ย่านสุขุมวิทเลยนะครับนี่ รถก็ไม่มีนะครับ เป็นประวัติการนะครับนี่ ประวัติศาสตร์ต้องจารึกไว้นะครับนี่ ร้างไปแล้วครับกรุงเทพครับผม สุขุมวิททองหล่อเอกมัยนี่โอ้โหไม่มีคนเลยครับ เงียบมาก นี่ครับเป็นประวัติการเลยครับนี่ ดูสิครับ บรรยากาศครับผม วังเวงมากครับ ผู้คนก็ไม่มีนะครับ นี่ยังไม่ดึกนะครับนี่ 4-5 ทุ่มเองนะครับ นี่ครับบรรยากาศดูสิ แล้วจะหากินกันยังไงครับ ส่วนมากผู้คนก็จะตกงานกัน ร้านก็ปิด ครับ นี่ทองหล่อครับนี่ ดูเอาครับพี่น้องครับ สองข้างทางนี่ไม่มีคนเลยนะครับ ทุกวันนี้ครับคนก็ประหยัดไม่ออกจากบ้านนะครับ หรือที่ไม่ออกจากบ้านนี่ ก็เป็นเพราะว่าเขาไม่มีตังค์ก็ได้นะครับ ไม่มีเงินที่จะออกมาจับจ่ายซื้อของนะครับ ต้องเก็บไว้ครับต้องประหยัด นี่ครับ ดูบรรยากาศนะพี่น้องนะ บรรยากาศของความ เงียบสงัด กรุงเทพก็กลายเป็นเมืองร้างไปเลยครับ นี่ครับ อยู่ได้ก็อยู่นะครับ กรุงเทพนะครับ อยู่ไม่ได้ก็กลับบ้านเรานะครับ นี่ครับ สองข้างทางนี่ ไม่มีคนนะครับ โอ้เงียบดู ร้านค้าเงียบมาก ร้านค้าร้านอาหารปิดหมด ผับบาร์ปิดหมด นี่ครับ นี่ครับ โอ้ร้านอาหารญี่ปุ่นนี่ เล็กๆนี่ปิดหมดแล้ว ดูสินี่ร้านอาหารญี่ปุ่นนี่ปิดหมดเลยครับนี่สตาร์บัคทองหล่อนะครับนี่ เงียบ ครับคลิปนี้ก็ ขอลาไปก่อนนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ อย่าลืมกดติดตามให้ต่อสระแก้วด้วยนะครับ สวัสดีครับ